อาจารย์ทุกรูป เอ่อจะขอนมัสการ เอ่อ เล่าให้ให้ท่านฟังนิดหนึ่งนะคะ ว่า เวลาที่ ตำราที่ว่าด้วยการเยียวยารักษาโรคในพระภิกษุสงฆ์เนี่ย เหมือนรอบที่แล้วที่โยมเล่าให้ท่านอาจารย์ทุกรูปฟังแล้วก็พวกเราญาติทั้งหลายเนี่ยเราฟังก็คือ คิริมานนทสูตรนะคะท่านพระครู ในคิริมานนทสูตรเนี่ยเฉพาะ เรื่อง
ถ้าเห็นไหมที่แบบ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
สูบออก
สอนเรื่องสอนเรื่องอานาปานสติ
อ่า
คือ
อืม
ฐานที่มั่น ของสติ
อ่าอ่า
ที่ตั้งมั่นของสติ
ใช่ไหม
เพื่อที่จะลดอาการป่วยเพราะว่าแค่ตำราตำราเล่มนี้คือตำราที่ใช้รักษาโรคเจ้าค่ะ
ไม่ได้โอเคได้
ที่ใช้เยียวยาโรคเพราะฉะนั้นเนี่ย มีบาง ที่บางสำนักที่เวลาที่เราสอน
ก็คือเกี่ยว
วิปัสสนากรรมฐานน่ะเราแตะได้แค่ ได้แค่ตามลม
ผัดไปไหมครับ
ตามลมเข้าตามลมออก
อ่า
แต่ใน
ผัด
ใน
ผัดไป
เล่มที่หนึ่งนะเจ้าค่ะ
ได้นะผัดเลยไหม
ใช้คำว่าตำราเล่มที่หนึ่งขององค์ สมเด็จพระสัมมา
This meeting is.